ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหนไม่รู้ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทยไปกันเลยนะพี่น้อง
สนับสนุนรายการโดย สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงส่องกล้องมองไทยดำเนินรายการโดยผมบอกกรุงเก่าครับสำหรับวันนี้นะครับผมอยากจะให้คุณผู้ชมที่ชอบชีวิตผจญภัย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสไปพักผ่อนนะครับแล้วได้มีโอกาสได้เล่นกีฬาทางน้ำบ้างได้เล่นกีฬาแบบประเภทแบบ ขี่ม้ายิงปืน adventure นี่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามเทปนี้นะครับและสำหรับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับมากับ GM ที่รูปหล่อที่สุดในประเทศไทยคุณก๊อตสราวุธครับสวัสดีครับคุณก๊อตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปออกกำลังกาย
อ้าวโห
แล้วก็ไปลุ้นกันว่าชีวิตถ้าหากว่าเราแขวนอยู่บนเส้นด้าย เป็นอย่างไร
อันนี้ต้องถามคุณหมอกรุงเก่าครับ เพราะว่าเรียกว่าเสี่ยงชีวิตกันจริงๆนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
สุดยอดจริง
ภาพนี้จะเป็นภาพแห่งความทรงจำภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์
แล้วที่สำคัญเราเรียกว่าสะเทินน้ำสะเทินบกเลย มีสองภาคเลย
แล้วคุณผู้ชมครับภาพนี้ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อน
ครับ ยังไง
อยากรู้ ไปชมกันครับ
ครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหนไม่รู้ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทยไปกันเลยนะพี่น้อง ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหนไม่รู้ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทย ไปกันเลยนะพี่น้อง
โอ้โหคุณก๊อต ทำไปได้ยังไง
ต้องปรบมือให้ครับต้องปรบมือให้
โอ้โห นี่นะครับบอก
ครับ
สนุกมากมันมาก
ใช่ใช่ใช่
แต่จะสนุกแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับ
มัน
เราต้องไปชมกัน
ถูกต้องครับถูกต้องแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะเชิญชวนนะท่านผู้ชมนะครับลองดูสักครั้งในชีวิตดูซิว่าจะเป็นยังไง
สนุก โหด มัน ฮา
แน่นอนครับ
ติดตามชมกันให้ได้นะครับแล้วช่วงนี้ก่อนที่เราจะพบกับเรื่องราวขออนุญาตพักแป๊บเดียวครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหนไม่รู้ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทย ไปกันเลยนะพี่น้อง ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหนไม่รู้ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทยไปกันเลยนะพี่น้อง
คุณผู้ชมครับสำหรับท่านที่มาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยแน่นอนครับบางครั้งท่านพักผ่อนแล้วเนี่ยบางทีอยากจะสนุกสนุกกับชีวิตคืนกำไรให้กับชีวิต
นั่นน่ะสิ มีไหมมีไหมอาจารย์
มีสิแน่นอนนี่
อ่า
คุณผู้ชมครับและที่ผมพาคุณผู้ชมมาในวันนี้นะครับพร้อมกับคุณก๊อตเนี่ย
ครับ ครับผม
จะเป็นที่ที่เรียกได้ว่าบรรยากาศเหมาะแก่การพักผ่อนใครที่ชอบชีวิตธรรมชาตินี่
ถูกต้อง
มานอนท่ามกลางธรรมชาติ
ถูกต้องครับ
หรือว่าจะนอนแบบสไตล์โรงแรมเราก็มีให้
เรียกว่าตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าได้เลย
ครับผม หรือว่าคุณจะนอนแบบกางเต็นท์เราก็มี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ชอบขี่ม้ายิงปืน
อืม อย่าบอกนะว่ามีด้วย
มีครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นหน้าคุณหน้าคุณตากันไปแล้วเพราะว่าเคยออกรายการตะวันออกวาไรตี้มา
ถูกต้อง
พี่ไก่ของเรา
วันนี้มาแนวใหม่
อยู่กับเราแล้วด้วย
ถูกต้องครับผม
สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับคุณก๊อตครับพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่ไก่คนนี้นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการ ชีวิตผจญภัย
ถูกต้อง
เพราะว่าพี่ไก่นี่ก็คือผู้บริหารเก่าของที่เก่าเขา
ถูกต้องถูกต้อง
นะแต่เราจะไม่เอ่ยนามแต่ว่าตอนนี้พี่ไก่เรามาทำเองแล้ว
อ่า แต่ว่าพี่ไก่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในครอบครัวตอนออกวาไรตี้ไปละ
คือ ครับผม
นะฮะ
ชื่อใหม่ของเรานี้ชื่ออะไรครับพี่ไก่ครับ
The Boss of The Boss Adventure Group
อื
The Boss Adventure Group
ม
ครับผม
ของเรานี่มีบริการอะไรบ้างครับ
ก็มีนะฮะมีขี่ม้า ขับยิงปืนบีบีกัน
ครับผม
อืม
ครับแล้วก็ขับรถ ATV
อืม
ครับแล้วก็จะมีอีกที่มาเพิ่มก็คือเจ็ตสกีเพราะเราอยู่ใกล้น้ำ
เจ็ตสกีด้วย
มันมีด้วยเหรอ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะได้นั่นก่อนอื่นนี่คุณก๊อต
ครับผม
ครับครับ
ผมไปจับมาได้เมื่อกี้
อะไรครับอาจารย์
นี่ครับ ATV
ATV ป่า
ATV ป่า
เอาแหไปดักมาหรือไง
นี่ผมไปคล้องมากับมือเลย
โอ้โห
นี่ ผมกลัวหนีผมต้องเอาเชือกล่ามไว้เนี่ย
ผมไม่ธรรมดานะถ้าคนปกติทำไม่ได้อะ
นี่
ใช่ใช่ครับต้องอาจารย์หมอก
ต้องคนกล้าหาญจริงๆต้องอาจารย์หมอก
ต้องอาจารย์หมอกคนเดียวครับ
โอ้โหเชื่อเลยครับท่านผู้ชม
ครับ ตอนนี้เรามาคุยกันเรื่อง ATV ก่อน
ครับโอเคได้
นะครับบรรยากาศในการวิ่งของ ATV ของเรานี่เป็นยังไงครับ
ครับพี่
ก็เราจะเน้นธรรมชาติ
ครับผม
นะครับเน้นธรรมชาติก็คือเป็น
อ๋อ
วิ่งในเส้นทางธรรมชาติชมป่าไม้ โดยที่ไม่ได้ทำลายภูมิทัศน์
คือยังไงก็แล้วแต่เราจะรักษา
ใช่ครับ ภูมิทัศน์ไว้
เป็นลักษณะอนุรักษ์ไปในตัวด้วย
ครับผม ใช่ครับใช่
อ๋อโอ้เข้าท่าทีเดียว
คือไม่ว่าเราจะไป
ครับ
ตรงไหนก็แล้วแต่เราจะไม่ไปตัดไม้ทำลายป่าจะให้แค่รถวิ่งได้ก็คือจะ
ครับผม อ๋อ
ถ้าจริงๆก็คือจะย่ำหญ้าเฉยๆ
อ๋อ
ต้นไม้ต้นอะไรใหญ่นี่จะหลีกเลี่ยงหมด
ครับ
อ๋อเพราะเทปที่แล้วที่เคยออกไปเนี่ยก็จะบางท่านก็จะ
ครับผมแล้วก็เลาะ
รักษา
บอกเหมือนกันว่าเอ๊ะรักษายังไงอะไรยังไงจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ครับผม
คือจริงๆเราคงไว้สภาพเดิม
ครับพี่
ครับผมคง
อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
ไว้สภาพเดิม
ครับพี่
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศว่า ATV ของพี่ไก่นั้น
ครับ ถูกต้อง
รักษาธรรมชาติแค่ไหนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสนุกความมันนั้นเป็นอย่างไร
อ่ะ
ใช่ครับ
ชอบมาก
ไปพร้อมกันครับ
ครับเชิญครับ
เชิญครับ ส่วนมากจะเป็นไผ่นะฮะถ้าเป็น
เป็นไทย
เพราะว่าเป็นตรงนี้เราเป็นพื้นที่ภูเขาจะมีต้นไผ่นะครับจะมีต้นไผ่หนักทางไปทางต้นไผ่ต้นสแกต้นแจง
อ๋อ
นะครับต้นเปา นะครับ
โอ้งี้แสดงว่าคนที่ไม่ขี่รถ ATV นี่ก็สามารถ ศึกษาธรรมชาติด้วยอ๋อเนี่ยครับคุณผู้ชมครับธรรมชาติแท้จริงเลยจริงๆนะครับ
ชาได้ครับผม แล้วก็จะมีนกพวกแต่แต้แวดนะครับพวกนกกระยางขาวอะไรพวกนี้ก็จะพอมีแต่มันจะเป็นช่วงฤดูอะฮะช่วงฤดูครับผม
ครับผม ถ้ามีโอกาสนะครับคุณผู้ชมครับอาจจะได้ดูนะครับอาจจะได้เห็นแต่ยังไม่รับปากนะว่าจะเห็นหรือเปล่า
ใช่ครับ เพราะเราไม่สามารถจะบอกเขาได้
<laughs>
เอาละครับตอนนี้เราพร้อมแล้วลุยต่อเลยครับ
ครับ พร้อมแล้วไอเสือบุก ป่าของเรานี่ก็กว้างนะครับพี่ไก่ครับ
กว้างครับกว้างมากครับ
อ๋อ
นะครับ เราพยายามใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ เพื่อประโยชน์ของนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมนะครับผมต้องการให้ใช้คือ
เราทำ
ตัดเจาะ
อืม
นะครับ คือโดยปกติแล้วเราก็ไม่นิยมให้นักท่องเที่ยวมาทำลายธรรมชาติอยู่แล้ว
อย่างนั้นเวลาถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาขี่
นะครับ
ATV นี่เราจะมีเจ้าหน้าที่นำไหมครับ
ใช่ครับจะมีเจ้าหน้าที่นำนะครับและดูแลตลอด
เออ
นะครับ
เพราะถ้าผมขี่เองนี่ถ้าเกิดว่าผมขี่คนเดียวอาจจะหลงกันเหมือนกันนะ
คือ ใช่ครับหลงฮะ
เออ
เพราะว่าพื้นที่มันจะผมทำสนามก็คือค่อนข้างที่จะตัดต่อตลอด
เออ